เพื่อนที่ดีที่สุดของเราจริงๆคือเราเอง แล้วต้องคุยกับตัวเองเยอะๆเพื่อนนี่คือสิ่งที่เพื่อนต้องการใช่ไหมตอนนี้อาจจะไม่รักนะ แต่เราทำเพื่อในสิ่งที่เราจะรักมากๆในอนาคต เรามีคำตอบให้กับตัวเองอะมันคือ the greatest form of self love ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าคุณรักตัวเองมากไปกว่าวินัยแล้ว การที่คุณมีวินัย คุณกำลังรักตัวเองอยู่ รักตัวเองไม่ใช่ไปกินเหล้ากับเพื่อน ไปฟุ่มเฟือยกับเพื่อน ไปเที่ยว vacation ไปเที่ยวรอบโลก อันนี้ไม่ใช่รักตัวเองนะ เพราะวินัยมันคือสงสารตัวเองในอดีต และรักตัวเองในอนาคต คนที่อยู่ในอดีตทำงานหนักมากๆ มึงอย่ายอมแพ้นะเว้ย กูเหนื่อยมาตั้งนาน มึงอย่ายอมวันนี้นะเว้ย สงสารอดีต ไม่ยอมวันนี้ จงมีวินัยต่อ แต่ก็ต้องรักตัวเองในอนาคตด้วยเหมือนกัน เฮ้ย มึงอย่ายอมนะเว้ย กูอยากถึงจุดนี้มากเลยเว้ย จุดนี้เป็นจุดที่เราใฝ่ฝันเลยนะเว้ย แต่ได้ตายตาหลับนะเว้ย ชีวิตเราจะได้เปลี่ยนนะเว้ยทำตัวเองเพื่ออนาคต มันคือรักตัวเองครับ มันคุยกับตัวเอง สงสารตัวเองในอดีต และรักตัวเองในอนาคตทำทุกอย่างในปัจจุบันแม้ทั้งเลยสิ่งที่เราไม่อยากทำแต่เพราะเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เราอยากที่จะได้อะมันยิ่งใหญ่กว่า วินัยคือการรักตัวเองครับ It's the greatest form of self love.